Single Dad นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเป็นนิยาย BL ชายรักชาย ผู้แต่งองุ่น องุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ
ผมเป็นครูประจำชั้นอนุบาล ชื่อตะวัน ผมเริ่มทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่ผมเรียนจบ การเป็นครูคอยดูแลเด็กเล็กๆนั้นไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะช่วงเปิดเทอมที่พ่อแม่พาเด็กๆมาโรงเรียนครั้งแรก ช่วงนั้นผมบอกได้เลยว่าต้องคอยวิ่งวุ่นกับเด็กๆทั้งวัน เด็กหลายคนพอไม่เห็นหน้าของพ่อแม่ ต่างก็พากันร้องไห้ พอมีคนหนึ่งร้องนำ ก็จะมีอีกหลายคนร้องตาม เป็นแบบนี้วนไปจนกระทั่งครบหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆเริ่มจะคุ้นชินกับโรงเรียนมากขึ้น จนพวกเขาเริ่มไม่งอแงและวิ่งตามพ่อแม่กลับบ้าน แต่นั่นก็ยังไม่สามารถทำให้ผมวางใจได้ เมื่อเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายโรงเรียนเข้ามาใหม่ อาจารย์ใหญ่แนะนำเด็กคนนี้ให้กับผม ปกคือชื่อของเด็กชายน่ารักตรงหน้าของผม แต่ในแววตาของเขา ผมสัมผัสได้ถึงความโดดเดี่ยว อาจารย์ใหญ่กำชับให้ผมคอยดูแลปกเป็นพิเศษ เท่าที่ผมดูเขาก็เหมือนกับเด็กปกติทั่วไป แต่พอปกอยู่ในห้องเรียนคนเดียว เขามักจะแยกตัวเพียงลำพัง ไม่เข้าไปสุงสิงกับเด็กคนอื่น นั่นทำให้ผมเริ่มแปลกใจ ปกทำไมไม่เล่นกับเพื่อนล่ะ ผมเล่นคนเดียวได้ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน คำพูดเย็นชาของเด็กน้อยทำให้ผมใจหายวาบ เด็กเพียงแค่ไม่กี่ขวบ กลับมีความคิดแบบนี้ได้ยังไง ปกรู้ไหม การเล่นคนเดียวไม่สนุกเท่ากับเราเล่นกับเพื่อนหลายๆคน ปกจ้องมองผมแวบหนึ่ง ก่อนหันไปสนใจการระบายสีตรงหน้าของเขา ผมเลยคิดหาวิธีที่จะทำให้ปกได้เรียนรู้การปรับตัวกับเพื่อน เด็กๆ วันนี้ครูมีเกมจะให้ทุกคนเล่น เสียงเด็กๆพากันขานรับ ตะวันเริ่มจัดเก้าอี้ตัวเล็กๆ เรียงเป็นวงกลมให้เด็กๆ ทั้งหมดหกตัว วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีกัน ครูจะเปิดเพลงให้เด็กๆเดินเป็นวงกลม แล้วหลังจากนั้นพอครูปิดเพลงให้ทุกคนพยายามนั่งเก้าอี้ให้ได้ ถ้าใครนั่งเก้าอี้ไม่ทัน ครูจะให้ออกมานั่งรอเพื่อนอยู่ข้างๆครู คนที่ชนะ ครูจะมีของรางวัลให้ เด็กๆส่งเสียงร้องดีใจ หลังจากเกมดำเนินมาจนเหลือสองคนสุดท้าย คือปกกับทิว ทั้งคู่ยืนสบตากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนสายตาจับจ้องไปที่เก้าอี้ตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว เสียงเพลงเปิดขึ้น เด็กๆเดินเป็นวงกลมรอบๆเก้าอี้ เสียงเชียร์ของเพื่อนๆดังลั่น เมื่อเสียงเพลงหยุด ปกและทิวต่างนั่งเก้าอี้พร้อมกันคนละครึ่งตัว ปกมีสีหน้าไม่พอใจ ตะวันจึงรีบคลี่คลายสถานการณ์ ในเมื่อชนะกันสองคน งั้นครูขอมอบรางวัลให้ทั้งคู่เลยแล้วกัน ตะวันหยิบกล่องสีเทียนขึ้นมาสองกล่อง ยื่นให้ปกกับทิว คนชนะควรที่จะมีคนเดียวไม่ใช่หรอครับ ปกถามตะวัน ปกสนุกไหมล่ะ ที่ได้เล่นกับเพื่อนๆ ปกพยักหน้า งั้นก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นเด็กน่ะ แค่เล่นให้สนุกกับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องคิดเพียงแต่เอาชนะอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่พ่อของผมว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ไม่มีความหมาย ตะวันขมวดคิ้วกับแนวคิดสุดโต่งของพ่อปก นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ปกเป็นเด็กที่โดดเดี่ยว ปกเคยได้ยินนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวไหม ปกพยักหน้า รู้ไหม ว่าลูกหมูสามตัวน่ะ สอนให้เรารู้จักอยู่ร่วมกัน ปกเอียงคอสงสัย สิ่งที่ตะวันพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า ตะวันเดินไปหยิบดินสอแท่งสั้นๆมาหลายแท่ง งั้นปกดูนี่นะ ถ้าดินสอแท่งเดียว เราสามารถออกแรงเพียงนิดเดียว ก็สามารถหักมันได้ง่าย แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเอาทั้งหมดมารวมกัน แล้วลองหักดู เห็นไหม ครูไม่สามารถที่จะหักมันได้ นั่นก็เหมือนกับเราเช่นกัน ที่ไม่สามารถที่จะอยู่เพียงลำพังตัวคนเดียวได้ ตะวันลูบศีรษะปกอย่างอ่อนโยน หลังโรงเรียนเลิก นักเรียนทุกคนต่างมีผู้ปกครองมารับ เหลือเพียงปกคนเดียวที่นั่งระบายสีอยู่ภายในห้อง ตะวันนั่งมองเด็กน้อยที่นั่งรอผู้ปกครองอยู่นาน ปกหิวไหม นี่ขนมปังกินรองท้องก่อน ครูว่ากว่าจะถึงบ้านน่าจะดึก ตะวันจ้องมองนาฬิกาข้อมือของตน ทำไมผู้ปกครองของปกยังไม่มาอีก นี่รั้วของโรงเรียนจะปิดอยู่แล้ว เสียงหอบหายใจอย่างแรงตามด้วยน้ำเสียงกระวนกระวาย ปก พ่อขอโทษที่มาช้า พอดีวันนี้พ่อมีประชุมด่วน เด็กน้อยเมื่อได้เห็นใบหน้าของพ่อก็ดีใจจนวิ่งเข้าไปโผกอด ผมขอโทษที่ต้องรบกวนคุณด้วย ไม่เป็นไรครับ ชายหนุ่มยิ้มและแนะนำตนเอง ผมชื่อสรุต เป็นพ่อของปก คุณเรียกผมว่ารุตก็ได้ ครับ คุณรุต สรุตอุ้มปกแล้วเดินตรงไปที่รถ ขณะเปิดประตูรถ สรุตได้ยินเสียงตะโกนร้องเรียก เดี๋ยวก่อนครับ คุณรุต ผมขอแอดไลน์คุณหน่อยได้ไหมครับ สรุตขมวดคิ้ว เขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งพื้นที่ส่วนตัวของเขา ผมจะได้รู้ว่าถ้าวันไหนคุณมารับปกไม่ทัน ผมจะได้พาปกไปหาอะไรทานก่อน สรุตถอนหายใจ เขาคิดว่าผู้ชายตรงหน้าคิดจะอ่อยเขาซะอีก ที่ไหนได้ เขากลับหลงตัวเอง สรุตหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของตะวัน เมื่อถึงบ้าน สรุตถามลูกชายของเขา ครูของลูกเขาดีกับลูกไหม ปกพยักหน้าแล้วอวดกล่องดินสอสีให้พ่อดู สรุตลูบศีรษะของลูกชาย เขายังคิดอยู่ว่าลูกชายของเขาจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะโรงเรียนก่อนหน้า ลูกชายของเขาไม่ค่อยชอบครูสาวประจำชั้นเท่าไหร่ นั่นทำให้เขาตัดสินใจย้ายโรงเรียนให้กับลูกชาย เสียงเตือนแจ้งข้อความใหม่เข้ามา ตะวันเปิดอ่านข้อความ ผมรบกวนคุณช่วยพาปกไปหาอะไรทานก่อน วันนี้ผมมีประชุมดึก ปก ถ้าง่วงก็นอนก่อนก็ได้ นี่จะสามทุ่มแล้วนะ เด็กๆน่ะนอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพรู้ไหม ตะวันได้แต่อดห่วงไม่ได้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่เขาเริ่มรู้จักกับสรุตนั้น ช่วงนี้สรุตมีประชุมจนดึกจนต้องมารับปกที่บ้านของตน หลังจากที่ตะวันเริ่มสนิทกับสรุต เขาถึงได้รู้ว่าสรุตนั้นเป็น Single Dad ต้องคอยดูแลทั้งปกและงานไปพร้อมๆกันเพียงคนเดียว นั่นทำให้สรุตกับปกมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลง ตะวันเคยถามสรุตทำไมถึงไม่จ้างพี่เลี้ยง แต่สรุตกลับให้เหตุผลเพียงว่าเขากลัวพี่เลี้ยงจะดูแลปกไม่ดี จึงไม่ได้จ้าง เสียงเคาะประตูห้องของตะวัน ตะวันเดินไปเปิดประตูให้สรุตเข้ามารับปกภายในห้อง ขอบคุณที่ช่วยดูแลปก อาทิตย์นี้คุณว่างไหมตะวัน ผมอยากเลี้ยงตอบแทนคุณสักมื้อ ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นครูประจำชั้นของปกอยู่แล้ว มีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกศิษย์ แต่ว่าผมอาจจะดูละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของคุณสรุต แต่ผมก็ควรที่จะพูดกับคุณตรงๆ เรื่องของปก สรุตมีสีหน้าเคร่งเครียด เขาเข้าใจว่าตนรบกวนตะวันมากเกินไป เพราะตั้งแต่เขาเริ่มสนิทกับตะวัน เขามักจะฝากให้ตะวันดูแลลูกชายของเขาอยู่บ่อยๆ คุณพูดมาเถอะตะวัน ผมว่าคุณควรหาคนดูแลปกอย่างจริงจัง ถึงแม้ปกจะไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณ แต่เขาก็เป็นเด็กและยังต้องการความรัก ทำไมคุณไม่ลองหาใครสักคน มาเป็นแม่ของปก สรุตพยักหน้ารับ ผมขอกลับไปคิดดูก่อน คืนนั้นสรุตนอนก่ายหน้าผากทั้งคืน เรื่องที่ตะวันเสนอเขา จะให้เขาหาแม่ให้ปก คงต้องรอวันสิ้นโลกมาถึง เขาเข็ดกับผู้หญิงตั้งแต่ได้รู้ชีวิตหลังแต่งงาน พอมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิด แม่ของปกนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขา เธอเรียกร้องทุกอย่างจากเขาจนเขาแทบจะทนไม่ไหว สรุตเลยเอาเวลาส่วนใหญ่ที่มีไปทุ่มเทให้กับงาน นั่นคือสาเหตุให้ภรรยาของเขาขอหย่ากับเขา เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่น เงื่อนไขการหย่ามีเพียงอย่างเดียวคือ ปกต้องอยู่ในความดูแลของสรุตเท่านั้น เพราะหากให้ไปอยู่กับอดีตภรรยาของเขา แล้วลูกชายของเขาจะเป็นยังไง เมื่ออยู่กับพ่อเลี้ยง พ่อครับ ผมขอนอนด้วยได้ไหมครับ ปกเดินเข้ามาอย่างงัวเงีย ตรงมาที่เตียงของสรุต ได้สิลูก ปกค่อยๆคลานขึ้นเตียง แล้วล้มตัวนอนกอดพ่อของเขา ลูกเหงาหรือเปล่าปก เด็กชายส่ายหัว สรุตจูบหน้าผากของลูกชาย ครูของลูกเขาดีกับลูกไหม ปกยิ้ม แล้วคุยไม่หยุดถึงตะวันจนกระทั่งเผลอหลับ แววตาของสรุตเป็นประกาย ทำไมเขาต้องหาคนอื่น ในเมื่อลูกชายของตนเข้ากันได้ดีกับตะวัน ทั้งตะวันก็ยังโสด และทำงานบ้านได้เก่ง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนมุมปากของสรุต วันอาทิตย์ สรุตตื่นแต่เช้า เขารีบลุกขึ้นมาลองเสื้อผ้าอยู่หลายชุด จนกระทั่งลูกชายที่นั่งอยู่ข้างเตียงถาม พ่อวันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่นี่ลูก เดี๋ยวพวกเราจะออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านกัน งั้นพ่อลองชุดมาตั้งสิบชุดแล้ว ตอนนี้ผมหิวมากแล้วด้วย เด็กชายทำแก้มป่อง ท่าทางน่ารักจนสรุตยื่นมือไปขยี้หัวของลูกชายเล่น ลูกว่าพ่อใส่ตัวไหนแล้วหล่อ พ่อของผมหล่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะใส่เสื้อตัวไหนก็หล่อ เด็กชายส่งยิ้มสดใส ตะวันนั่งรอสองพ่อลูกที่เดินเข้ามาภายในร้าน ขอโทษที่ผมทำให้รอนาน พอดีว่ารถติด ปกมองใบหน้าของพ่อเขาด้วยความแปลกใจ ทำไมพ่อต้องโกหกด้วย ที่มาช้าก็เพราะพ่อลองชุดนานต่างหาก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเรียกพนักงานให้ หลังทานอาหารเย็นเสร็จ พวกเราไปเที่ยวด้วยกันไหม คือผมไม่ได้พาปกไปเที่ยวที่ไหนมานานแล้ว สรุตพูดอย่างเคอะเขิน ตะวันตอบตกลง ปกไม่เคยมาสวนสนุกมาก่อน เพราะพ่อของเขายุ่งกับงานมาก เด็กชายพาพ่อของเขาและตะวันไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ หลังจากเล่นจนหมดแรง ปกก็ง่วงนอน สรุตอุ้มปกที่หลับสนิทขึ้นรถกลับบ้าน แผนที่สรุตเตรียมไว้กลับล้มไม่เป็นท่า เขาตั้งใจจะลองขอคบกับตะวัน ตอนขึ้นกระเช้าลอยฟ้า แต่ลูกชายของเขากลับหลับสนิทจนเขาต้องพากลับไปตั้งหลักที่บ้าน สรุตมารับปกเช่นเคย แต่วันนี้เขามาเร็วกว่าทุกครั้ง เย็นนี้พวกเราไปทานอะไรด้วยกันดีไหมครับตะวัน ตะวันพยักหน้า ระหว่างทานอาหาร สรุตพูดขึ้นมาโดยตะวันไม่ทันตั้งตัว เราสองคนมาลองคบกันดูไหมครับตะวัน ตะวันสำลักน้ำที่ตนเพิ่งดื่มเข้าไป คุณรุตคุณคงเหนื่อยกับงานมากจนพูดเรื่องไร้สาระออกมา ตะวันหัวเราะแห้งๆ สรุตพูดอย่างหนักแน่น ผมมีสติครบถ้วน คุณเองก็ยังโสดและเข้ากันได้ดีทั้งผมและปก ทำไมไม่ลองให้โอกาสตัวเองได้รู้จักผมมากขึ้นล่ะ คุณอยู่ตัวคนเดียวไม่รู้สึกเหงาบ้างเหรอ ผมไม่ได้บังคับคุณนะตะวัน ถ้าคุณไม่สบายใจกับเรื่องที่ผมพูด ก็ลืมมันไปซะ ตะวันสูดลมหายใจเข้าปอด ที่ผ่านมา เขาไม่เคยสนใจใครเป็นพิเศษ เรื่องที่สรุตเสนอ ก็ไม่แปลก สมัยนี้ผู้ชายคบกันโดยมีลูกติดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ตกลงครับรุต ตะวันเริ่มย้ายข้าวของเข้ามาอยู่บ้านของสรุต ช่วงแรกสรุตมีงานให้กลับดึกเสมอ หลังปิดเทอมพวกเราไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันดีไหมตะวัน สรุตถามพร้อมขยับตัวกอดตะวัน คุณโกรธผมหรือเปล่าที่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้คุณกับปก ใช่ ผมโกรธคุณรุต ผมแค่รู้สึกว่า ราวกับถูกหลอกให้มาเลี้ยงลูกให้คุณเท่านั้นเอง งั้นทำยังไงตะวันถึงจะหายโกรธผม ช่วงปิดเทอมผมจะกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมพ่อแม่ รุด คุณอยากไปกับผมไหม ตะวันรอคอยคำตอบของสรุต คำตอบของสรุตทำให้ตะวันตัวชา ตะวัน ผมว่าเร็วเกินไปที่ผมจะไปพบพ่อแม่ของคุณ ผมเข้าใจคุณแล้วรุต พวกเราควรหยุดความสัมพันธ์ของเราแค่นี้ดีกว่า แค่ผมไม่ยอมไปหาพ่อแม่ของคุณ คุณถึงกับต้องเลิกกับผมเลยอย่างนั้นเหรอ ตะวัน สรุตโกรธตะวันมาก คืนนั้นเขาเลยแยกตัวไปนอนที่ห้องของปก หลังจากนั้นไม่นาน ตะวันเก็บกระเป๋า กลับไปพักที่ห้องของตน สามสัปดาห์ต่อมา หลังจากที่ตะวันตัดสินใจกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ถึงแม้เขาจะรู้สึกเหงาบ้างในช่วงแรก แต่ตอนนี้เขาเริ่มปรับตัวได้แล้ว ตะวัน ลูกจะกลับมาอยู่ที่บ้านไหม พ่อกับแม่น่ะแก่ลงทุกวัน รอแกกลับมาช่วยงานที่บ้านหลายปีแล้วนะ ตะวันมองใบหน้าที่มีร่องรอยความเหนื่อยล้าของพ่อ แล้วคิดทบทวนกับตัวเอง คงถึงเวลาที่เขาต้องมาดูแลคนที่บ้านของเขาสักที ตะวันตัดสินใจกลับไปยื่นใบลาออกกับอาจารย์ใหญ่ แล้วเก็บข้าวของที่ห้องพักของตน หลังจากนั้นตะวันกลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด หลังจากที่ตะวันตัดสินใจกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ตะวัน คิดยังไงกับน้องจันบ้าง แม่เห็นคุยกันอย่างสนิทสนม แล้วที่สำคัญจันก็แอบมองตะวันบ่อยๆ แม่น่ะอยากอุ้มหลานเต็มทีแล้วนะ แม่คิดไปเองหรือเปล่าครับว่าจันน่ะ สนใจผม จริงๆแล้วอ่ะเธอมองคนอื่นอยู่ต่างหาก แล้วลูกรู้ได้ไงตะวัน ตะวันได้แต่ยิ้ม วันนี้เขาลงนามาทั้งวัน กว่าจะเสร็จก็เกือบค่ำ ครูตะวันครับ เด็กชายยืนโบกมืออยู่ใต้ต้นไม้ให้กับตะวัน เขาแทบไม่เชื่อสายตา ปกมาที่นี่ได้ยังไง ตะวันรีบวิ่งกลับไปหาเด็กชาย ปก มาที่นี่ทำไม แล้วพ่อของปกล่ะ ตะวันหันไปมองรอบๆ เขาพบเพียงปกคนเดียว นั่นยิ่งทำให้ตะวันเป็นกังวล คุณกำลังมองหาผมอยู่หรือเปล่าตะวัน สรุตเดินออกมาจากด้านหลังของต้นไม้ ตะวันไม่เข้าใจเลยว่าเขาทำแบบนี้ทำไม บรรยากาศใกล้มืดใครให้เล่นพิเรนแบบนี้ ตะวันเดินจากไปอย่างไม่สนใจ มือหนาคว้าแขนของตะวันเข้าอย่างจัง คุณจะหนีผมเหรอตะวัน ผมจะกลับบ้าน ตอนนี้ผมหิวข้าว เสียงท้องร้องเป็นพยานยืนยันให้กับตะวัน แม่เตรียมอาหารไว้รอตะวันกลับมา แถมยังทำเผื่อปกกับสรุตอีก หลังทานอาหารตะวันรีบอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน เขากลับพบสรุตและปกอยู่ภายในห้องของเขา คุณต้องการอะไรรุต สรุตขบเม้มริมฝีปาก ผมมาหาคุณตะวัน ตอนนี้คุณก็เจอแล้ว พรุ่งนี้เช้าคุณกลับไปเถอะ ผมไม่มีเวลามานั่งเอาใจคุณ สรุตมองท่าทีเย็นชาและห่างเหินของตะวันที่ปฏิบัติกับเขาอย่างเปิดเผย นั่นทำให้สรุตรู้สึกเจ็บปวด เช้าวันรุ่งขึ้น ตะวันรีบร้อนกินข้าวและออกไปทำนาตั้งแต่เช้า สรุตมองแผ่นหลังที่เดินจากไปอย่างรีบเร่งของตะวัน แล้วถอนหายใจ มือเล็กๆจับมือหนาแน่น พ่อจะถอดใจกับเรื่องนี้ไม่ได้นะ ใครใช้ให้พ่อของเขารู้สึกตัวช้า ตะวันกลับบ้านมาด้วยสีหน้าเบิกบาน แม่ครับ ผมหิวข้าวแล้ว ทันทีที่เจอหน้าของสรุต อารมณ์ดีๆกลับกลายเป็นอารมณ์เสียทันที กับข้าวมื้อนี้ทำไมดำอย่างนี้ ตะวันถามแม่ที่นั่งยิ้มไม่หุบ แม่ ทำไมอาหารมื้อนี้เป็นแบบนี้ล่ะครับ เพื่อนลูกบอกจะทำให้ลูกเอง แม่เลยปล่อยให้เขาทำ ตะวันนั่งฝืนกินจนน้ำตาไหล สรุตตั้งใจจะแกล้งเขาแน่ คุณพ่อ คุณแม่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องทั้งสองท่าน สรุตพูดขึ้นมา โดยที่ตะวันไม่ทันตั้งตัว คุณคิดจะพูดอะไร คุณรุต สรุตคว้ามือของตะวันมากุม แล้วบอกกับพ่อแม่ของตะวันว่า ผมขอลูกชายของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แม่ของตะวันแทบจะเป็นลม ส่วนพ่อตาค้างอยู่พักใหญ่ กว่าที่จะตั้งสติได้ เขาปล่อยให้ตะวันเป็นคนตัดสินใจปัญหานี้ ตะวันไม่คิดว่าสรุตจะมาขอตนต่อหน้าพ่อแม่ของเขา ตะวันขอผัดผ่อนเรื่องนี้ จนกระทั่งที่ทำงานของสรุตโทรมาตามตัวให้สรุตกลับไปทำงาน แต่สรุตกลับให้เหตุผลว่า ถ้าหากเขาไม่สามารถจัดการปัญหาตัวเองได้สำเร็จ เขาจะไม่กลับไปทำงาน ตะวันถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย ในความเอาแต่ใจของสรุต ตะวันจึงตอบตกลงสรุตแบบขอไปที สรุตดีใจมากเมื่อตะวันตอบตกลงเขา เขาสั่งให้เลขาจองตั๋วเครื่องบินเพื่อบินกลับไปเคลียร์งาน ส่วนปกอยู่กับตะวัน ช่วงหลังมานี้ปกเปลี่ยนไปมากจนตะวันเองก็แปลกใจ ด้วยความเป็นเด็กพ่อแม่ของตะวันจึงตามใจปกอย่างออกนอกหน้า ตะวันเห็นพ่อแม่ของตนมีความสุข เขาก็รู้สึกเบาใจ สรุตกลับมาหาตะวันอีกครั้ง แต่คราวนี้สรุตมาพร้อมกับผู้ใหญ่ เพื่อมาขอตะวันอย่างเป็นทางการ จบบริบูรณ์
ข้อคิดที่ได้จากนิยายเรื่อง Single Dad บางครั้งความห่างอาจจะทำให้คนบางคนรู้ใจตัวเองได้มากกว่าการที่อยู่ใกล้กันตลอดเวลา คุณค่าของคนเราบางทีมองไม่เห็นเมื่อเราอยู่ใกล้กัน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ